สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกันในช่องไนท์ channel คือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้กับพาพี่น้องขึ้นเขาเก็บผักหวานคือเก่าจ้า อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ฤดูกาลเนาะจักสิไปหาหยัง มันแล้งไข่มดแดงก็ยังบ่เต็มที่ หรือบ่มีบ่รู้จ้ะ หรือปุ๋ยนี่มัน มีหน่อยบ่รู้เก็บผักหวานยอดเหลืองๆเลย ลูกค้าสั่งจ้ะ เมื่อย เพิ่งขึ้นมาจ้ะมื้อนี้ลูกน้องมานำหา มื้อนี้เอาตะกร้าเขียวน้อยอีก มื้อนี้มาหลายคน สูงเลย ต้นสูงท่วมหัวค่ะล่ะ เดี๋ยวสิได้เก็บผู้เดียวเด้อ พี่น้องจะไปถ่าเก็บน้ำต้นเตี้ยๆเด้อจ้ะ มันสูง มือข้างเดียวไหมค่ะ จับกล้องพร้อม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเด้อจ้ะ มันไงมันสูง ยืนบ่ถึง อึ๊บ มันหล่น เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนมันสูง ยืนท่วมหัวเก็บบ่ถึงจ้ะ เดี๋ยวจังมาลุ่นนำกันเนาะจ้ะ ลุ่นพี่น้องมาเก็บต้นเตี้ยๆเนาะจ้า ต้นจนสิแก่แล้วนี่ มื้อนี้มากันหลายคนอยู่จ้ะมื้อนี้ มีมากับแม่บัว คนแม่ข้างบ้าน แล้วก็หลาน แล้วก็มีพี่นวลแต่ว่าไปคนละเลาะไปคนละทางใครทางมันทางนู้น มาทางนี้น้องเก๊กมาทางนี้ลูก มาทางนี้ที่มันมาเดินขึ้นมาง่ายๆเนี่ย เนี่ยบอกให้เด็กๆเดินเลี่ยงเนี่ย ยอดเหียนเนาะบ่คือฟังทั้งหนูไปว่ะ อืมทั้งหนูไปยอดงามยอดสวยเนี่ย น้อยกินน้ำกินนมก่อนจ้ะพี่น้อง กินน้ำกินขนมกันเร็ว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  แม่หนักเร็วมากินเร็วเร็วไม่ไหวแล้วเหนื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใส่น้ำให้ลูก เดี๋ยวเด้อพี่น้องขออนุญาตเอาน้ำเอานมเอาขนมให้เด็กน้อยกันเด้อจ้า ดอลลาร์เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับเออแม่รู้แล้วแม่รู้แล้วอ่ะ อ่ะน้องถอยไปเดี๋ยวโดนกล้องเนี่ยน้องไปอยู่หลังกล้องนู่นน้องเป็นดารา ไป เนี่ยน้องเป็นดาราหนุ่นน้องเป็น น้องเป็นเซเลบทางนู้นไป ไปอ่ะอ่ะเร็วๆเด็กๆกินน้ำกินน้ำ มากันเลยทุกคนเดี๋ยวลูกดอนเดี๋ยวลูกดอน เดี๋ยวนะครับ กินลูกชิ้นก่อนน้ำกันเร็ว โอ้ยแม่ตังดูบ้างดิ เหยียบน้ำหกหมดเลยแม่ตังน่ะโอ้ย มาเร็วมานั่งมานั่งพี่กิ๊กอ่ะพ่อแฟมาแล้วมารวยมารวยเอ้ยนั่นมาแล้วมารวยชนกล้อง นู่นโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาให้แม่เอาให้
อันนี้ได้เยอะนะ
ได้หน่อยเดียว โอ้ยวุ่นวายจริงดูดิ เตะน้ำหกหมดแล้วเบิ่งพี่น้องวุ่นวายขนาดเลยจ้ะ เดี๋ยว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 ให้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอาน้ำเอาขนมลูกชิ้นให้เด็กน้อยกินกันด้วยจ้ะนี่ เอาลูกชิ้นไม่เพิ่น ต้นผักหวานโซนนี่มันบ่ค่อยมีคือโซนที่พาพี่น้องไปประจำ โอ้ตายลื่นล้ม ต้นข้างหลังก็มีอยู่จ้ะเนาะ เก็บต้นกัน โอ้ ต้นก็แตกหลายอยู่นะจะบ่อยากยาว เก็บต้น ผ่ากระล่ม ผ่าห่อผักหวานกระล่ม ช่อดอก ยอดอ่อนๆพี่น้อง สวยๆโอ้ย ทางนี้บ่ค่อยรู้จักต้นผักหวาน คนละเขาจ้ะ นี่จะเขาเป็นเขาทั้งไร่เต็ง ขึ้นทั้งหมู่บ้านนั่นแหละจ้ะแต่มันติดโซนมาทางอีกหมู่บ้านหนึ่ง บ่ค่อยค่อยจะบ่ค่อยคุ้นเคยกับต้นผักหวานทางนี้ สิพาพี่น้องไปทางนู้นประจำ ทางนั้นมันชันมันสูงชันบ่ค่อยมีใครอยากไป อ่ะเลาะเบิ่งทางอื่นกันจ้ะ มองอ่างหินบนทางชันๆจ้ะพี่น้อง ก็พาลูกน้องเล่นน้ำกินน้ำก่อน อ่ะเล่นน้ำกันก่อนเร็ว เดี๋ยวเรากลับไปทางนี้เลย ตังจะไปทางนู้นไม่ได้นะลงไปนี้ลงไปนี้มันต่ำดีไม่ไปไกลนะตัง ไปละ จ้ะตามลูกน้องไป นี่ไฟใหม่เบิดเลยนี่ ต้นผักหวานต้นนู้นก็ใกล้ไกลยังมีน้ำอยู่เลยจ้ะ เดี๋ยวจะขึ้นไปกินกระบวกข้างบนอันนี้เด็กน้อยเด่นแล้ว นี่ก็พาลูกน้องย่างลงตามโซกนะจ๊ะ เพราะว่าข้างบนไฟใหม่หมดจ้ะพี่น้องก็สิพากลับจ้ะ นี่เด็กน้อยก็สิได้กินน้ำไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ ลงตามโซกถุงทองเปล่าตัง ก็สิลงไปเรื่อยๆมีน้ำไปเรื่อยๆจะเด็กน้อยก็สิบ่เมื่อย สิพากลับแล้วจ้ะเพราะมันบ่มีผักหวานจะซนนี่นะ สูงชันพร้อม สูงชันบ่ปานใดจ้ะแต่ว่ามันบ่มีผักหวานให้เก็บ ลูกสมุนมันก็ฮ้อนแต่ก็ลงไปนี่ก็มีน้ำไปเรื่อยๆจ้ะ ทางนู่นก็บ่มีผักหวานเพราะว่าไฟใหม่เด้อจะฟังทั้งนี้ที่ว่า นี่มาเป็นของหมู่บ้านอื่นที่ข้อยเคยบอกว่าไฟใหม่นะ บ่คิดว่ามันจีนั่น บ่ทันแตกแล้วผักหวานก็ได้น้อยเดียว ขึ้นโซนแรกๆไฟใหม่บ่ฮอดนี่มาทางนี้ไฟใหม่บัดนี้ ไปพาพี่น้องกลับไปจะลงตามคลองไปนี่แล้วจ้ะ พาพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วเด้อจ้า นี่ก็ได้ผักหวานเท่านี้แต่ว่ามัน มันได้นิดเดียวค่ะมื้อนี้แต่มันก็งามอยู่จ้ะพี่น้อง ฝากอย่าลืมฝากคลิปฝากช่องหน่อยเด้อจ้า เพื่อนใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องไนท์ channel หน่อยเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจ ให้หน่อยเด้อจ้าพี่น้องขอกำลังใจนะพี่น้องๆเด้อจ้านี่เด้อจ้าโอ้ยว่าพิษว่าถือเมื่อยไหมค่ะ หาผักหวานมื้อนี้ก็บ่ค่อยมานปานใด แล้วก็ สิลาพี่ลาน้องแค่เพียงส่ำนี้นะจ้า อย่าลืมนะจ้ากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไนท์ channel หน่อยเด้อจ้า คลิปนี้ก็จะฝากไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ